ถึงเวลาก็มาลงพื้นที่ขอเสียงประชาชน ไหวปะเนี่ยหืม แล้วปีทั้งปีชาติทั้งชาติทำอะไรให้เขาจ๊ะถึงจะแบบอยากจะได้โน่นนี่นั่น อยากจะให้เขาเลือกอะไรอย่างเงี้ยเออก็ ต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่นะเพราะคนไทยยุคใหม่นี่ โอ้โหฉลาดเป็นกรดเลยนะเออยิ่งยิ่งมีมนุษย์อย่างแอดมินนี่โผล่ขึ้นมานี่แบบ <laughs> ต้องทำใจนะจ๊ะเพราะว่า แอดนี่เป็นประเภทแบบสแกนลึกมากเลยอะไม่ใช่แบบว่า เออ ลูบหน้าปะจมูกอะไรอย่างเงี้ยเออแอดไม่ชอบนะแบบประเภทแบบหยำฉามาแต่ไกลอะไรอย่างเงี้ยเออจะจะให้เราแบบดีด้วยอะแล้วแล้วดีขนาดไหนดีจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยสร้างผลงานอะไรไว้บ้าง แล้วอ่าถ้าเกิดเป็นผู้มีอิทธิพลยังไม่ได้มีตำนงตำแหน่งอะไรตรงนั้นทำอะไรเพื่อเขาหรือยังทำเป็นชิ้นเป็นอันทำเป็นเนื้อเป็นหนังหรือเปล่าหรือว่า ทำแบบแค่ลูบหน้าปะจมูกอะไรอย่างเงี้ยทำโชว์ทำแบบ <laughs> บอกไม่ถูกเนาะอืม และอย่างล่าสุดที่แบบมันมีการเลือกตั้งแอดเพิ่งย้ายมาอยู่ปริมณฑลไง อืมแล้วก็เพิ่งได้สัมผัสเรื่องของการเมืองท้องถิ่นนะคะไม่นานเองแล้วก็ เห็นครั้งก่อนมันมีการเลือกการเลือกตั้งเนาะมีการเลือกตั้งขึ้นมา <coughs> ก็เลยอ่าโอเคไปเลือกอะแล้วทีนี้คนในท้องถิ่นเขาบอกว่าเนี่ยเลือกคนนี้เถอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาทำเรื่องของสาธารณสาธารณสุขไว้ให้กับเอ่อ ชาวปทุมธานีอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราก็เลยแบบว่าเอ้าเหรออะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่เราก็ไม่เคยไปไปใช้ บริการหรือได้สัมผัสตรงนั้นน่ะแค่แค่เนี้ยเออแอดก็เลือกเขาละ แต่ก่อนหน้านั้นที่มันมีปัญหาเออแบบพวกกลุ่มคนมีปัญหาแอดไม่ค่อยแบบสนใจนะแอดไม่ค่อยแบบไปยุ่งวุ่นวายกับเขาอะไรเงี้ย <laughs> แอดไม่จำเป็นต้องไปหาแสงหาเสียงไงเออเพราะว่าเราคนเรานี่มัน มันอยู่ปกติมันก็ดีอยู่แล้วใช่ปะเออ ถ้าจะมีแสงมันก็มันก็ต้องเปล่งแสงด้วยด้วยคุณความดีอ่ะมันไม่ใช่แบบแสงแบบ แสงแฟลชอ่ะเออ <laughs> เที่ยวไปโปรยแบบ โปรยเขาเรียกว่าอะไร โปรยนู่นโปรยนี่ไปทั่ว วิ่งไปทั่วเลยวิ่งไปทั่วประเทศไทยเลย แต่บ้านตัวเองไม่เก็บกวาดไม่ทำอะไรเลยบ้านตัวเองก็ยังรกรุงรังอยู่เลยคนใกล้ตัวยังอดอยากอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ไม่ได้มา เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าอยากจะชนะเลือกตั้งอ่ะเอออันนี้คุยกับส้มนะ <laughs> อยากจะชนะก็ก็เนี่ยค่ะก็ไม่ต้องไปแบบไปหาส่งหาแสงจากใครหรอกไม่ต้องแบบไปถึงเวลามามาลงพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยถึงเวลา ง่ายๆเลยคุณสร้างงานสร้างอะไรให้คนในในพื้นที่ให้เขาเขาจดจำอ่ะ มันมีกี่ตำบลกี่อำเภอกี่อะไรอย่างเงี้ยคุณตั้งเป้าไว้เลย อืมยังไงเขาก็จำคุณ คุณไม่ต้องไปทำอะไรที่มันแบบ ดาวกระจายไปทั่วโลกหรอก <laughs> คนทั่วโลกเขาไม่จำคุณหรอก เพราะว่าคุณไม่ได้ไปทุกวัน แต่คนที่จำคุณทุกวันน่ะ ก็คือคนที่อยู่ในพื้นที่ในท้องที่ คนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกับคุณน่ะ แล้วคนที่เขาอยู่ใกล้ตัวคุณน่ะ นั่นแหละ เป็นสิ่งที่เขาจำว่าคุณน่ะทำอะไรกับเขาไว้ อืม ไม่ต้องไปกราบเขาต้นซอยปลายซอยอ่ะจ้ะ แค่แบบไปแนะนำตัวว่าเออว่าเราเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งไอ้สิ่งที่เราทำไว้อะ ไอ้อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ สร้างมูลนิธิหรือสร้างอะไรขึ้นมา แล้วก็ทำให้มันเป็นกิจลักษณะสักอย่างเนี่ย เขาจดจำอ่ะ คุณก็ไม่ต้องแบบไปไปเหนื่อยให้มันเสียเวลาปะ ไม่ต้องไปเดินหาเสียงสิบปีเลย ก็ยังไม่ได้แบบ ก็ยังไม่ได้เลยอย่างเงี้ย มันก็ มันก็ไม่ใช่ไง ทำอะไรก็ต้องทำให้มันตรงเป้าตรงจุดอะค่ะ ทำไม่ตรงเป้าตรงตรงจุดก็ <laughs> ก็เดินต่อไปนะจ๊ะ